สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ วันนี้ครับผม เหลืออีก 20 นาทีครับ 2 ทุ่มครับก็ว่าจะปิดร้านของพวกเราครับ ฝนตกครับผม ฝนตกลงมาอย่างหนักพอสมควรครับ นี่ครับผม ไม่น่าจะตกก็ตกครับอยู่เฉยๆก็ตกลงมาเลยครับผมครับ ฝนฟ้าไม่อำนวยครับฝนฟ้ามาตก ช่วง หน้าร้อนครับเนาะ พายุครับผมครับแต่ว่าฝนตกช่วงประมาณเกือบ2 ทุ่มครับวันนี้ กับเวลาที่เราใกล้จะปิดร้านกันแล้วครับ เนี่ย น่าจะไม่มีลูกค้าแล้วครับผมเพราะว่าฝนตกแล้วนะครับ ว่าจะอัปเดตยอดวันนี้ครับยังไม่ได้อัปเดตเลยครับผมเนาะ เพราะว่าลูกค้าน่าจะ ไม่มีเข้ามาแล้วครับเพราะว่าบรรยากาศอย่างนี้ครับไม่มีใครมาซื้อของแล้วครับเพราะว่า ใกล้เวลาจะ2 ทุ่มแล้วด้วยครับเนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้ยอดจะได้เท่าไหร่ครับยังไม่ได้เดินเข้าไปในร้านเลยครับ เมื่อกี้อยู่ข้างนอกก็ยังไม่เดินเข้าไปนะครับว่ายอดของเราจะจบที่เท่าไหร่ครับวันนี้นะ แล้วก็วันนี้ครับช่วงกลางวันนี้ร้อนจัดร้อนจัดเลยครับผมเนาะ หมายังอยู่นะ
ตามมาไปกวด
บรรยากาศร้านเราครับผม ใกล้จะปิดร้านแล้วครับว่าจะมาอัปเดตยอดวันนี้ครับผมกับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ กับยอดการขายของร้านถูกดีมีมาตรฐานของพวกเราครับ ลูกค้ายังอยู่เราก็ยังไม่สรุปยอดครับก็ ถ่ายไปเรื่อยๆครับเนาะถ่ายไปเรื่อยก่อน ถ่ายสัก 20 นาทียังไม่รู้ว่า แบตจะถึงหรือเปล่าว่าแบตมันเหลือน้อยมากครับเมื่อกี้เนาะ ได้ถ่ายไปเลยครับคนนี้ครับยืนเต็ม แถวครับว่าจะเดินเข้าไปคงเบียดกันไปไม่ได้ครับเนาะเต็มเลยครับผมเนี่ย ยิ่งช่องเราเล็กๆด้วยครับมายืนขวางทางครับเต็มเปี้ยเลยครับ ฮะคนเมื่อกี้ก็เป็นผู้จัดการร้าน CP ครับอยู่ที่สาขาตัวเมืองบุรีรัมย์ครับวันนี้เป็นวันหยุดครับ ก็เลยกลับมาเยี่ยมบ้านนอกครับบ้านเกิดครับผมก็ว่างั้น นี่ฮะผู้สรูครับเยี่ยมบ้านนอก เออไม่จริงกันเนาะ มาเยี่ยมที่บ้านครับผมเนาะ เนี่ยบรรยากาศก็ทำให้อากาศเย็นลงเล็กน้อยครับเนาะเพราะว่าร้านของเราเนี่ยอับทึบมากๆครับเนาะไม่มีที่ระบายอากาศเลยขนาดเปิดเครื่องดูดอากาศยังร้อนจัดเลยครับผม คือโอกาสเราเปิดตลอดเวลาครับ แต่ยังร้อนครับเพราะว่าอบอ้าวมากๆครับยิ่งกลางวันนี่ฝนตกหนักเนาะ ทำให้อบอ้าวจัดเลยครับทีนี้ เราก็จะให้เดินดูบรรยากาศร้านเราไปเรื่อยๆครับก่อนที่จะอัปเดตยอดครับใกล้จะถึงเวลาปิดร้านแล้วครับ โอ้โหเนี่ย ปลากระป๋องนี่มีทุกยี่ห้อเลยครับเต็มเชลฟ์เปี้ยเลยครับปลากระป๋องยังถือว่ายังเหลือมากครับช่วงนี้ปลากระป๋องจะขายออกยากนิดนึงฮะเพราะว่า น่าจะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตร คนแก่นะเรียกว่าบัตรคนแก่ครับน่าจะหมดกันแล้วนะ น่าจะใช้ดีครั้งช่วง สิ้นเดือนนะครับ ช่วงสิ้นเดือนของสินค้าประเภทนี้จะออกนี่ก็คือว่าประเภทแฟบสบู่แฟซ่าครับปลากระป๋องฮะ นะฮะที่จะออกเยอะสุดคือปลากระป๋องมาม่าฮะไวไวยำยำครับจะออกเยอะครับผมเนาะเพราะว่าตรงนั้นคือน้ำตาลทรายครับเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าครับจะซื้อกักตุนกันครับเพราะว่าเงินออกมาก็ ใช้บัตรรูดกันเต็มที่ครับเนาะ น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนครับถึงจะขายดีครับผมเนาะสินค้าประเภทพวกนี้ เนี่ยเหลือเต็มชั้นทุกชั้นเลยครับ ตรงนี้สินค้าจะเข้ามาอีกครับตอนนี้ดูสินค้าประเภทมาม่าหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับนี่ฮะ แต่สินค้าที่ขายดีอย่างต่อเนื่องก็คือครับ ประเภทของแอลกอฮอล์ครับเป็นประเภทเบียร์ลีโอครับแล้วสินค้าที่ขายดีของพวกเราครับนี่ฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราทำไปแล้วครับคลิปตรงนี้ก็รอลุ้นครับเรื่องของน้ำมันพืชครับว่าจะมากี่ลังกันครับเพราะว่าในออเดอร์ใบสั่งสินค้า จะส่งมาก่อนวันนี้ฮะช่วงบ่ายส่งมาบอกว่าสินค้าจะมา12ลังฮะเป็นระบบแบบขวดแล้วก็แบบถุงอีก2ลังครับ ไม่รู้พรุ่งนี้เช้าจะตัดเหลือกี่ขวดกี่ลังกันครับเราก็มาดูกันครับพรุ่งนี้เนาะ ถ้ามาแล้วผมจะอัปเดตให้ดูว่าสินค้าของเราครับ ที่ว่า301รายการจะได้สักกี่รายการครับที่เหลือถึงพวกเราครับผมเนาะ นะฮะ เหงาเลยครับฝนตกลูกค้าหายเงียบเลยครับอยู่แบบเงาเงาครับผมเนี่ยฮะ <laughs> บรรยากาศอาชีพแล้วป้ายเขาจะมาวันไหนนี่ เขาแจ้งมายัง ตายแล้วครับเปิดจะได้1 เดือนแล้วป้ายยังไม่มาเลยครับ ป้ายที่เป็นบอกว่าเชลฟ์นี้สินค้าอะไรเชลฟ์นี้สินค้านะครับเพราะมันจะดูสะอาดสะอาดแล้วก็ดู มองชัดเจนว่าพอเราจะไปเลือกสินค้าตรงไหนเรามองเห็นเลยครับว่าสินค้าตรงนั้นอยู่ตรงนี้ตรงนี้ครับมองเห็นภาพครับเนาะนี่ฮะแต่ตรงนี้ไม่รู้ครับต้องเดินสุ่มเอาครับผมเนาะเดินสุ่มมาเลยว่า ควรอยู่ตรงไหน อันนี้อะไร
ชั่นพรุ่งนี้
อันนี้เขารู้ก่อนแล้วใช่ไหม
ยัง
ไม่เรารู้หรือยังนี่
รู้แล้ว
ถามว่าเรารู้ไปก่อนใช่ไหมยังได้ยังไงตอบแบบไงเนี่ยงง จะเดินแปะได้ไหม
ไปเลย
แปะวันนี้เลยใช่ไหม
ไปวันนี้
เราจะแปะ ป้ายสินค้าโปรโมชั่นครับที่ว่าเริ่มแต่พรุ่งนี้เนาะ ฮะเนี่ย ขยันเหลือเกินครับพรุ่งนี้มีอะไรยกตัวอย่างตัวอะไรพรุ่งนี้มีอะไรโปรโมชั่นก่อนนะยกตัวอย่าง อันแรกเลย
สองชิ้น
สองชิ้นตัวไหน
38 บาทแล้วก็เอฟ
จากแต่ก่อนเท่าไหร่
ชิ้นละ24
เป็นเท่าไหร่
48
อันนี้เท่าไหร่ล่ะสองชิ้น
38
ถ้าซื้อต้องซื้อสองชิ้นเปล่า
ใช่
อ๋ออันนี้ ชิ้นละ24 บาทใช่ไหม ถ้าเราซื้อสองชิ้นเหลือ38งงไหมเนี่ย
ชิ้น
สองชิ้น38 บาท แต่ก่อน หนึ่งชิ้น
24
24เป็น20เป็น48ลด10 บาทเลยครับผมถ้าซื้อ2ชิ้นครับ นี่ฮะถ้าซื้อ2ชิ้นลดไป10 บาทถือว่าลดเยอะมากครับตรงนี้ฮะ นี่ตัวนี้จะเอาไปได้เลยนี่เนาะ เอาไปทำราคาเอาไปขายต่อได้เลยครับ แม่ค้าไม่ขายครับที่จะเอาไปขายต่อนี่คือขายได้กำไรเลยครับเพราะว่าราคาตั้งป้ายอยู่ที่24 บาทครับ พอเราลดซื้อ2ชิ้นนี้ ลดเหลือ38 บาทเราสามารถที่จะไปขายได้กำไร ถุงละ5 บาทเลยครับผมนี่ฮะโอ้โห นี่ครับสินค้าโปรโมชั่นครับ ถูกดีมีมาตรฐานครับทำโปรมาอลังการมากๆครับ นะ ลูกค้าเข้ามาครับเชิญครับ <coughs> เก็บคอแล้วนี่พูดเยอะหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ด้านหน้าครับสินค้าที่ยังเป็นโปรโมชั่นครับประเภทเครื่องประเภท อะไรเขาเรียกอะไรเนาะนี่ โอ้เนาะ ครีมอาบน้ำครับครีมอาบน้ำครับลดราคามากครับเยอะแยะมากมายครับนี่ฮะ ทั้งแผงเลยครับครีมอาบน้ำครับที่ลดราคาครับผมนะแล้วก็สินค้าที่ลดราคาพวกนี้พวกเราก็จะเดินแปะราคาไปก่อนครับเพื่อที่จะ ตื่นเช้ามาเป้งขายได้เลยครับไม่ต้องไปแปะใหม่ครับเนาะ ราคาลดเยอะจริงๆกันเนาะเมื่อกี้ให้ดูครับว่าไลปอนเอฟครับจากปกติครับแบบซองกันเนาะ24 บาทครับแต่สินค้าวันนี้ครับโปรโมชั่นพรุ่งนี้เช้าครับเริ่ม6 โมงเช้าก็คือ พวกเรา24 บาทครับลดเหลือ38 บาท2ชิ้นก็เท่ากับลดละ ถุงละ5 บาทครับนี่ฮะ นี่ฮะนี่ก็ลดเหมือนกันบอกลดเยอะไหม ลดยังไงเอาดูตอบอันหนึ่งดิจากราคาเท่าไหร่
อันนี้จากราคา 79 ลดเหลือ 56
โอ้ ลดอะไรขนาดนั้น จาก79เลยนะ ต่อหนึ่งชิ้นเนี่ย
ใช่
เหลือ56 บาท
56
โอ้ลดอะไรถล่มทลายขนาดนั้นฮะ ลดไม่เอากำไรครับสินค้าโปรโมชั่นครับ ลดไม่หวังกำไรครับถูกดีมีมาตรฐานครับผมลดจริงๆจังๆฮะ ลดแบบไม่อั้นฮะนี่ฮะ โอ้เอ้าวันนี้ทำไมกินนมครับ
จะนั่งเสียบปลาหมึก
อ๋อ
วันนี้จะนั่งเสียบปลาหมึก
เพราะว่าทุกวันนี้คุณลุงมาเนี่ยซื้อแต่ ลีโอ3 ขวดครับวันนี้ทำไมถึงซื้อ
อ๋อก็เมื่อวานก็ซื้อไปแล้วไง
อ๋อซื้อไปเผื่อแล้วเนาะ นี่ฮะวันนี้ซื้อนมไวตามิ้วฮะ วันนี้
วันนี้ทำงานกะกลางคืน
กะกลางคืนเสียบปลาหมึกไว้ขายครับปลาหมึกที่อร่อยที่สุดในหมู่บ้านโนนแดงกันเนาะ ปลาหมึกคุณหยกครับเนี่ย อร่อยน้ำจิ้มรสเด็ดครับผมเนี่ย
เยี่ยม
เด็ดจริงๆฮะ
เด็ดจริงๆ
เจ้าของก็อยู่เนี่ย เราจะอัปเดตยอดกันเร็วๆนี้ฮะเพราะเราก็พูดไปได้จนคอแห้งนะครับยังไม่ได้อัปเดตสักทีครับผมนะ ฮะ แมท ไม่ได้เอามาครับผม ลืมตัวครับ ได้
บาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับผม
รวยๆเฮงๆรวยๆ
เอ็นไลเซอร์ไปตัด
ตอนนี้
มันร้อนขึ้น
ใช่ไหม ตอนนี้เนี่ย
แค่นอนไปตัวนี้
ไม่ได้ปิ๊กเข้าไปนะ
ให้ไปให้อ่ะน้อยอยู่เพราะว่าไม่ได้อยู่กับเขานะ ทำงานของเขา แต่พี่สาเนี่ย ให้อะไรแบบนี้
ไม่ร้อน โอ้ ครับเราถึงเวลาอัปเดตยอดแล้วครับเพื่อจะไปปิดคลิปสักทีครับเพราะว่าระยะเวลาก็ล่วงเลยมานานนะฮะ
สบู่เบนเน็ตหนึ่งก้อน
ปิดยังไงนี่เปิดแล้วเหรอ นุ่นมา
นุ่นสบู่เบนเน็ตสีส้ม
เอายอดก่อนครับวันนี้ ยอดของเราวันนี้ครับโอ้ไม่ถึงหมื่นเลยครับผม8898ครับ ยอดตกหอบห้าบเลยครับผมเนาะถือว่ายอดตกไปเยอะครับผมเนาะ ไม่เป็นไรครับถือว่าวันนี้ฝนตกด้วยครับแล้วก็อากาศร้อนครับคนไม่ค่อยซื้อของกันเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับกับทีมงานร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับสาขาบ้านโนนแดงตำบลหนองเต็งอำเภอสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ขอจบตรงพร้อมฝนตกฝนหยุดตกครับบ๊ายบายสวัสดีครับ